MG เตรียมต่อก่อน Great Wall ด้วยกระบะสวยช็อกโลก ถึงแม้ว่าในตอนนี้ยังไม่มีใครรู้หัวหรือก้อยเลยว่า Great Wall Motors จะทำตลาดรถในเมืองไทยประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่ณเวลานี้คงต้องยอมรับเคล็ดวิชาของพวกเขาเหมือนกันว่า พวกเขาก็สามารถสร้างแบรนด์ Great Wall ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ต้นทุนต่ำ ในสไตล์โคตรมวยรอง Underdog ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆ เอาเป็นว่าฝ่ายการตลาดแบรนด์ดังบางแบรนด์บางค่าย น่าจะต้องหัดเรียนรู้การทำตลาดประชาสัมพันธ์ของ Great Wall Motors เมืองไทยช่วงนี้ยังได้เลย ก่อนที่เราจะพบกับการเปิดตัวรถกระบะ Great Wall นั้น เรามาดูไม้ตายของ MG กันบ้างดีกว่านะครับ ล่าสุดภายในงานกวางโจวออโต้โชว์ 2020 ได้เผยโฉม Maxus Concept Pickup Truck EV ซึ่งมันก็คือกระบะ mg Extender Big Minor Change นั่นเอง เพราะอย่าลืมว่า mg Extender ที่ผลิตจำหน่ายในประเทศไทย มันก็คือฝาแฝดเดียวกับกระบะ maxus T60 และ T70 ที่ประเทศจีนนั่นเอง มาครั้งนี้เป็นการปรับดีไซน์ที่สวยพลิกโลกขึ้นมาก ชนิดที่เรียกว่าจำของเดิมกันไม่ได้เลยล่ะ เพราะมันเป็นดีไซน์ language แบบใหม่ของทาง maxus เอง ที่มีการปรับ positioning ให้กลายเป็นแบรนด์รถเพื่อการพาณิชย์ LCV ที่มีดีไซน์ล้ำสมัย สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ฉีกรูปแบบจากแบรนด์ดั้งเดิมไปให้หมดสิ้น และมีการยืนยันว่าเปลี่ยนดีไซน์ภายในห้องโดยสารให้สวยล้ำจนลืมรถกระบะแบบดั้งเดิมไปเลยทีเดียว และรถที่ทุกคนเห็นอยู่ขณะนี้ มันไม่ใช่แค่เพียงการอวดโฉมอ้อมๆของ mg Extender Big Minor Change เท่านั้น แต่มันยังอวดขุมพลังความแรงด้วยขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงถึง 174 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร รองรับระยะทางวิ่งสูงสุด 535 กิโลเมตร ต่อการชาร์จประจุไฟฟ้า 1 ครั้ง แต่ก็น่าแปลกใจไม่น้อยเลยว่า ทาง SAIC ต้นสังกัดแบรนด์ไม่ได้ระบุว่าจะเตรียมตัวเปิดตัวรถกระบะ maxus ปรับโฉมครั้งใหญ่ได้ในตอนไหน แต่ขอมั่นใจได้เลยว่า คงต้องเปิดภายในปี 2021 เราคงได้เห็นโฉมหน้านี้กันแน่นอน สำหรับยอดขายรถกระบะ mg Extender ในเดือนตุลาคม 2020 ที่เมืองไทย เริ่มมียอดขายที่ลดลงจากเดือนก่อนค่อนข้างมาก คือเหลือแค่เพียง 468 คัน สาเหตุที่มียอดขายลดลง ยังไม่กล้าฟันธงว่าเกิดจากอะไร แต่ในเบื้องต้นนั้น รถกระบะ mg extender จัดว่าเป็นสินค้าที่ดีลเลอร์ MG ต่างไม่อยากรับเข้ามาขายในคลังเป็นอันขาด เนื่องจากรถกระบะรุ่นนี้ยังไม่มีdemand ในการซื้อ หรือว่าง่ายๆ คือเป็นรถที่ล้มเหลวในการทำตลาด ทำให้ทางบริษัทแม่ต้องพยายาม repositioning กันใหม่ relaunch กันใหม่ และดีลเลอร์ก็ต้องอัดส่วนลดสูงสุดถึง 200,000 กว่าบาท เพื่อให้รถนั้นขายออกไปได้ ถึงแม้ว่ามียอดขายที่พอไปได้ แต่ทว่าดีลเลอร์ส่วนใหญ่ก็ต้องฝืนใจขายแบบกำไรน้อยออกมามาก เพราะถ้าไม่ตัดใจขายมันออกไปเลย มันจะเป็นกองสต็อก เสียดอกเบี้ยกันเข้าไปโดยไม่จำเป็นอีก แต่เชื่อว่าระบบการทำงานในแบบฉบับ SA4CP ในเมืองไทย คือการแก้ปัญหาให้ได้ว่องไวมากที่สุด กลายเป็นจุดแข็งของวัฒนธรรมองค์กรในเมืองไทย ก็คงต้องรีบตัดสินใจ เดินเครื่องขึ้นสายการผลิต mg extender โฉม Big Minor Change ให้ไวที่สุด เพราะดูจากรูปโฉมแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวรถดูมีจุดเด่นเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณหนึ่งเลยทีเดียว และอีกจุดหนึ่งที่ต้องแก้เกมก็คือ การวาง positioning การทำตลาดของรถกระบะ mg extender เพราะดูเหมือนว่าภาพลักษณ์ของรถกระบะที่ขายอยู่ตอนนี้ ยังไม่เด่นชัด หรือฉีกแนวไปจากตลาดรถยนต์เมืองไทยมากเท่าไหร่นัก เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะมันต้องบูรณาการเข้าไว้ด้วยกันตั้งแต่ กระบวนการพัฒนารถยนต์ การออกแบบในช่วงต้นๆของการทำรถ ถ้ารถออกมาเป็นแบบนี้แล้ว ฝ่ายการตลาดก็ต้องวางแผนให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ และอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนยังสงสัยคือทำไม MG ไม่สามารถวางราคา Extender ต่ำกว่าคู่แข่งแบบกระชากใจได้ หลายคนคาดหวังว่า Extender ควรจะต้องขายถูกกว่าคู่แข่งแบรนด์เป้งๆราว 2 ถึง 3 แสนกว่าบาท แต่พอขายจริงกลับถูกกว่าคู่แข่งประมาณแค่ 100,000 บาทเท่านั้น และหลายคนยังคาดหวังว่ารุ่น Top Extender ไม่ควรมีราคาเกิน 1 ล้านบาทซะด้วยซ้ำ ประเด็นด้านราคาตรงนี้ยังคงเป็นปริศนากันอยู่ คาดว่าน่าจะเป็นเพราะต้นทุนการผลิตของ mg extender ไม่ได้มีราคาถูกอย่างที่หลายคนคิดกัน คิดง่ายๆเลย ยอดขายกระบะ mg extender ทั่วโลก ไม่น่าจะถึง 100,000 คันต่อปีเลย ถ้าเทียบกับคู่แข่งที่มียอดขายรวมทั่วโลกราว 300,000 ถึง 700,000 คันต่อปี ก็ยิ่งชัดเจนเลยว่า MG ไม่สามารถสู้เรื่อง volume การผลิต หรือความคุ้มค่าการผลิต Economy of Scale เทียบเท่ากับแบรนด์อินเตอร์ชั้นนำได้เลย อีกทั้งต้นทุนการพัฒนารถกระบะแชสซีมีต้นทุนที่สูงเอามากๆและหาจุดคุ้มทุนยากอยู่ ถ้าไม่ผลิตเป็นจำนวนมากๆ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลรวมกัน จึงเป็นเหตุผลให้ราคากระบะ mg extender ทุกวันนี้ ทำราคาต่ำๆไม่ได้เลย พอตั้งราคาที่ดูเหมือนว่าจะคุ้มค่าแล้ว ก็ยังขายไม่ดี เพราะขนาดอาจส่วนลดไปแล้ว 200,000 กว่าบาทจากราคาปกติ ดีลเลอร์ยังบ่นเรื่องกำไรอยู่เลย ก็พอจะชัดเจนแล้วว่า รถกระบะคันนี้กำไรต่อหน่วยน่าจะไม่มากมายอย่างที่พวกเราเคยคาดการณ์กัน งานหนักครั้งสำคัญจึงตกอยู่ที่แผนงานเปิดตัวรถกระบะ mg extender Big Minor Change ที่ถึงแม้น่าใช้ขึ้นมาก แต่ราคาจำหน่ายในไทยไม่น่าจะกดลงต่ำมากกว่านี้อีก ก็คงต้องพึ่งแผนการตลาดขั้นเทพที่สามารถสร้างความเชื่อมั่น และความน่าเชื่อถือในพริบตาเดียวเท่านั้น หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ